ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ หน้าหนาวอากาศที่แห้ง อาจทำให้ผิวหนังอักเสบ เกิดโรคเซ็บเดิร์มขึ้นได้ เป็นอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้กันครับ โรคเซ็บเดิร์มคืออะไร และสำคัญอย่างไรครับ
โรคเซ็บเดิร์มนะครับเป็นโรคที่มีชื่อมาจากภาษาอังกฤษว่า seborrheic dermatitis บางคนก็เรียกโรคนี้ว่ารังแคที่หน้า แต่ในความหมายจริงๆก็คือการอักเสบที่เกิดขึ้นในตำแหน่งที่มีต่อมไขมัน ซึ่งมักจะพบบ่อยที่บริเวณใบหน้าหนังศีรษะ บริเวณหน้าอกลำตัว เป็นโรคที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นโรคที่พบบ่อยพอสมควร หลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องของรังแค หรือไม่ก็หน้าแดงแพ้ง่ายครับ
อาการของโรคเซ็บเดิร์มสังเกตอย่างไรครับ
หลายๆท่านจะมีความรู้สึกว่าใบหน้าแพ้ง่าย ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็จะมีปัญหาในการเลือกผลิตภัณฑ์ จนถึงคนไข้ที่เป็นเยอะจะมีขุยลอกนะครับ พบบ่อยๆที่บริเวณร่องจมูก หัวคิ้ว บริเวณใบหู หลังหู บางท่านก็จะมีปัญหาเรื่องของรังแคครับ ถ้ามีอาการมากหลายๆคนจะมีการคัน และบางครั้งรบกวนในการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันได้เลยครับ
ป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดโรคเซ็บเดิร์มขึ้นได้ครับ
สิ่งที่ทำได้ค่อนข้างง่ายมากก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับ พยายามหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่แห้งตึงหรือทำความสะอาดแล้วมากเกินไป หลายๆคนจะมีปัญหาว่าโรคนี้มันเห่อขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ล้างหน้าบ่อยอาบน้ำอุ่น บางท่านจะเกิดตอนฤดูร้อน ซึ่งมีปัญหาการทำงานของต่อมไขมันที่มากขึ้นนะครับ ปัจจัยอีกอันที่สองก็คือเรื่องของความเครียด อดนอน กังวล พวกนี้ก็จะกระตุ้นโรคได้ที่พบบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ หลายๆท่านจะมีโรคทางระบบประสาท หรือการใช้ยาบางชนิดนะครับ ที่อาจจะกระตุ้นโรคเซ็บเดิร์มได้ มีการศึกษาอันนึงที่น่าสนใจก็คือเป็นการศึกษาค้นพบว่าการหลีกเลี่ยงพวกอาหารน้ำตาลไขมันอิ่มตัว จะมีความเกี่ยวเนื่องกับการกระตุ้นของต่อมไขมัน ก็สามารถที่ทำให้โรคเซ็บเดิร์มเนี่ยสงบได้ โรคเซ็บเดิร์มนะครับ เป็นโรคเรื้อรังที่ไม่ได้หายขาด และเป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะครับลักษณะการดำเนินโรคจะเป็นเป็นหายหาย ถ้าเราเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว โรคจะสงบลง บ่อยๆ ครั้งหลายๆท่านใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยที่ไม่มีปัญหากังวลเกี่ยวกับตัวโรคได้เลยครับ
ความเข้าใจโรคจะนำไปสู่การป้องกันโรคได้เร็วขึ้น ชวนกันออกกำลังกาย สุขภาพแข็งแรงไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน